สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะครับ กรมหลวงนะครับวชิรญาณวงศ์นะครับ ชื่นนะครับ สมเด็จพระสังฆราชชื่นนะครับท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของในหลวงนะครับ เหรียญนี้ออกในพ.ศ. 2507นะครับ ออกที่วัดบวรนิเวศนะครับผม นะครับพิธีสงฆ์ยิ่งใหญ่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เสด็จด้วยนะครับผม นะครับคณาจารย์ เกจิดังๆมาเพียบนะครับมี หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อน้อยพระธรรมศาลาหลวงพ่อเต๋ นะครับเต๋คงทองสามงามนะครับหลวงปู่เสง นะครับเจ้าคุณผล วัดหนังนะครับเจ้าคุณผลก็ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นเองนะครับผม เหรียญนี้สร้าง2507นะครับ เหรียญเก่าเลยนะครับผม ปีลึกนะครับผมเป็นเหรียญ นะครับทองเหลืองกระไหลทองแต่ว่า นะครับพอไปนานในกระไหลมันหลุดมาแล้วนะครับผม เนี่ยเก่าตามธรรมชาติต้องค่อยๆดูนะครับเนี่ยจะมีคราบกระไหลค้างอยู่ นะครับอีกองค์เสกก็คือสมเด็จพระญาณนะครับซึ่งท่านเป็น พระสังฆราชที่ว่ากันว่าจะเป็นพระอรหันต์กลางกรุงนะครับพระโลหิตท่านนะครับ พระเกศาท่านกลายเป็นพระธาตุนะครับผมท่านสามารถดับ เพลิงไหม้ที่บางลำพูได้กสิณได้นะครับผม เหรียญนี้สวยนะครับผม หน้าห้อยบูชานะครับประวัติดีนะครับประวัติการสร้างดีเลยนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ